Forza สามห้าศูนย์นะครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์ หกสิบ วัตต์นะครับสามลำแสงนะครับ อันนี้ตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ ตำแหน่งใต้ไฟหน้าจะเจาะรถด้านในนะครับ มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นรอยเจาะนะครับ อ่า อันนี้แสงไฟต่ำนะครับ อ่า นี่แสงไฟหน้าเดิมนะครับ ไฟต่ำสูงต่ำพร้อมกันครับ แล้วก็อันนี้ไฟสูงนะครับ เป็นอยู่ที่ไฟพาสไฟสูงนะครับ เปิดขาวตัดเหลืองแบบนี้ได้ครับ อ่า ไม่เปิดก็พาสได้นะครับ แบบนี้ครับ สวิตช์นะครับ จะอยู่ตรงหูกระจกนะครับ แบบนี้ครับ ไม่เจาะรถนะครับ กันน้ำประกันหกเดือนนะครับ สวิตช์ แล้วก็ไฟก็ทั้งชุดนะครับ ที่ติดตั้งกับเรานะครับ ประกันหกเดือนหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถว่าแยงตาผู้สวนทางไหมนะครับ อ่าแสงจะวิ่งลงพื้นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ให้ดูแสงเต็มๆนะครับ ท้องฟ้ายังไม่มืดนะครับผม ตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM ประกันหกเดือนเต็มครับ